ฮะสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน แต่บ่าวแก้วนี่บ่สบายดีไปเลยทุกคนเลย เนื่องจากว่าเจ็บเอวนะ ก็ตั้งแต่ลงมาแต่ด่านก็เบาใจทุกคนเลยจักเป็นเลยนะ เจ็บเอวได้เดินนึงเลยทุกคนเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปกะ มื้อนี้มีโอกาสออกมาหน้าทุกคน ก็ <coughs> ยังบ่ได้ดีไปเลยทุกคนเลย ออกมาเบิ่งเข้าหน้าทุกคนมื้อนี้นะ เข้าบ่ได้ออกมาเดินนึงแล้วเข้าก็เลิงแล้วทุกคนเลยนี่ฮอดหน้าเขาเลยได้ ฮอดหน้าเขาเลยทุกคนเลย ปีนี้เข้าหน้าเฮาบ่ได้ล้มนะ ปีแล้วนี่นะเฮอนี่ล้มหมดเลยนะ เฮอนี่ล้มหมดทุกคนเลยเข้านี่รีบมาเลยปีนี้น่าจะได้เข้าอยู่ทุกคนเลย เข้ากัน จนเยอะพอเกลแล้ว บ่ได้มาเป็นเดินทุกคนเลย อย่าเฮ็ดคลิปกับบ่ได้เฮ็ดนะ แถวนี้นะล้มหมดเลยปีแล้วนี่นะ เกลก็ยากทุกคนเลยปีนี้นะน่าจะแล้วไหวอยู่แล้ว เกลก็สบายแน่เข้าบ่ได้ล้มนะ นี่ฮอตเถงหน้าเขาละ เฮอหน้าเขาเจ้า พูนกว้างเลยทุกคนเลยพูน มาหน้าผู้เดียวทุกคนมันนี้นะ เอาขึ้นไป จอบควาย ไปเบิ่งสวนมันทุกคนเลยควายก็บุเข้าสวนมันนะ บ่มีเพอโคเลยนะ บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นเดินทุกคนเอ้ย นี่ก็มา เฮ็ดคลิปคือเก่าทุกคนมื้อนี้นะ ไอ้เฮาชื่อไอ้เล็บเบิ่ง ทางหนูพร้อม เฮาสิซื้อกับดักอันหนูเม่นนะ มาฮอดเถียงหน้าอะไรทุกคนในบ้าน ล้มแต่บอนนี่เขานี่ มันเป็นโฮมไม้นะ แล้วก็มันสูง เข้ามันก็เลยล้มนะเฮอนี่ก็ล้มเหมือนกัน แต่ครับ บ่ซ้ำปีแล้วนี่ทุกคนเลย ปีแล้วนี่นะล้มหลายได้เข้าได้ อย่างประมาณอาทิตย์นึงก็น่าจะพอเกี่ยวแล้ว เลิงมาแล้วนะ น่าจะขึ้นไป วางเคิงไว้อยู่เทงก่อน เทงหน้านี่ก็บ่ได้มีเพอมาเลยได้ แม่ค่อยขึ้นไปไห้พอ ขึ้นไปก็ มีแต่ บ่ได้แวะเทงทุกคนเลย นี่ โมงเฮาว่าจะมาเสิร์ชกับดักหนูมันนั้นนะ นี่จนมอดกินมันได้ทุกคนเลย ค่อยก็ไม่ได้มาเสิร์ชเลย มื้อนี้ว่าสิลองๆไปหา เลาะเบิ่ง ว่ามันมีหนูเม่นกัดหรือบ่ทุกคนเลยหนูพุกนะ เทงก็หกน้อยนึงทุกคนเลย มาฮอดแล้ว รู้จะมอดกินมาละ ดีที่ค่อยย่าง ข่าทุกคนเลยไม้นี่ ค่อยล่นไผ่มันก็เลยบ่ปลาเลอนะ เฮาก็ว่าสิขึ้นไป เสื้อเหวไก่ป่าผมทุกคนนี่ เสื้อ เสื้อเหวเฮา เฮาสิเสื้ออันเหวไก่ป่าทุกคน อันเฮ็ดเหว เหยียบทุกคนเลยมันเฮาสะมันลายแม่ค่อยเว้านะ ลงมากอะ ตอนแรงๆทุกคนเลย ลงมาชีหาเลาะเสื้อกับดักหนูพร้อม ค่อยสิไปหาเลบเบิ่งก่อนว่ามันสิเห็นดอกมันกัดหรือบ่เห็นดอกมันกัดกะ สิเอาโมงนี้ไปเซอร์ทุกคนเลย พอได้แนวกินนะมาให้มาหน้ากะ ทุกคน บัดนี้เฮากะสิขึ้นไป จอบเบิ่งโซนมันก็ทุกคนเลยบัดนี้ ให้เฮาอยู่พุ่นนะ ข้าวหน้าก็เลิกมาแล้วได้ อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ข่อยยางมาฮอดไหเฮาแล้ว มีเห็นควายจากโตเลยแถวเดินกะ ยังเต็มอยู่ไหเพื่อแหละทุกคนเลย มันเฮาคู่มือไหกะ มันก็ยังไม่ได้ก้นเนาะ มันโบมาแล้วมันมางามๆเลยทุกคนเอ้ย ควายก็ไม่ได้มานะ เฮามาฮอดป่าเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งสวนมันนะ เฮาสิเลาะเฮ็ดแหวไก่ป่าก่อนนะ เพราะว่า ข้อยเห็นมันสะทุกคน บ่มันหากินนะ หอยไก่ เฮาสิเฮ็ดแหวแถวนี้แหละ ย้านแต่ควายผ่าเลยทุกคนแหวกะ เพราะว่า ควายคอยนี่แหละทุกคนเลย เฮ็ดโหแล้วก็อ้อมแล้วก็ปล่อยตามดงเลยนะ บ่ได้เลี้ยงทุกคน ยำเต็มในสวนมันเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดแหวไว้ก่อน หาบนเฮ็ดก่อนทุกคนเลย นี่ก็มีหอยมันสะ นำมันนี่ ขี้มันพร้อมมันน่าจะคอนมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ทุกคนเลย คอนใกล้ป่านี่ เสือเหี่ยว มันบ่หาดแล้วทุกคนถือไก่ เนี่ยเดี๋ยวควายเหยียบถือควายทุกคนเลย สายบ่ยาวไปเลยได้ เอาเฮ็ดไม่เก็ตซะก่อน หนึ่งลางทุกคน คัน บ่เยอะคักไปเลยได้หาชื่อนะ จังมันสินั่นนี่บ่บ่ได้ทันลองมึงทุกคนนะ เข็มเหยียบนี่ก็น่าจะลั่นอยู่ ทุกคนเลย ตอนนี้เราซื้อแล้วเลย ก็ได้หนึ่งลาง คันมัน ลางที่สอง เราซื้อไปได้ไกลไปเลย สามสี่ได้สี่ลางทุกคนเลย เลาะมือเทงก่อนทุกคนวันนี้ อ่ะทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอนหน้าเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิหาเลาะเซอร์เลยนะทุกคนเลย ลม แห้งไม่แห้งทุกคนเข้าลมมาแหละ คือเดี๋ยวก็ฝนจะตกนี่นะ อ่ะหาเลาะเซอร์ก่อนคนเลย ลมแห้งอะไรนะ ลมและเข้านะ โอ้ อ่ะ เลาะเสือโมงก่อนบัดนี้ทุกคนเลยค่ำแล้ว เลาะไปหาแถวนั้นแหละ ไปนั้นนั้น ข้างหน้าหกเลย เลยนะ กัดเข้าทุกคนนะ บ่เห็นหูมันนะ นี่ทุกคน โมง เอาเสื้อใหญ่ไปนะ บ่แน่นอนไปเลยทุกคน หก คันหน้าก็ นี่ทุกคน เดี๋ยวสิเลาะเสื้อจนมันแล้วปะนะทุกคนเลย อืมหอยหอยมันข้ามทุกคนเลยนะ ไปเห็นหมด ไปเห็นหมดเลยบนนี้นะ สิซื่อข้างหน้านี้เลย นี่ทุกคน ทางมันเอาลอดคักแท้ได้ ลุ้นเลยทุกคนลางนี่นะ เอาลอดอยู่ ลงมาพี่ ยังลายอยู่ได้ เดี๋ยวสิเลบเชื่อเป็นนั้น อ๋อมันกาดเข่านี่คนเลย ทำมันห้ามกันหน้าเนี่ย หมุนมัดนะกาดเข่านะ มันเลบตามคันนี้ เดี๋ยวเอาซิเซอร์คันหน้านี้เลยนะ นี่ เรียบร้อยทุกคนเลย นี่ นี่ ซ้ำสีลุ้นมันนี่นะ ฟ้านี่มันก็เที่ยวกันนะ อ้าวมันควัด คันหน้าแถวนี้นะ อืม ทางมันนำฮอดพี่เด้ นะ แปนหมดนี่นะทุกคน แปนหมดนี่นะ ดู ดอกมันเฮ็ดเผลอนี่นะนะ แปนมาเลย บ่มันสะหากินทุกคนนะ ป้อขนาดนี้หมุนหมด แปนหมดแถวนี้นะ ขั้นนี้นะแปนหมดเลย มีแต่พอดมันหากินทั้งหมด นี่ก่อน เอาซื้อนะ อ่ะทุกคนนะ ตอนนี้กะเสื้อเฮลแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคน ค้ำแล้วนะ เดี๋ยวค่อยกะสิเดินทางเมื่อบ้านทุกคนนะ และถ้ามาลุ้นยามมื้อเช้าไปเลยทุกคนนะ จากว่ามันสิมาหรือบ่นะ เสื้อได้ปกลายลางนึงเห็นฮอตพอดห่างไม่ทุกคนเลยมื้อเช้านี่มีลุ้นแน่นอน เอาชิมือบ้านก็ทุกคนบัดนี้ ข้าวล้มละ ล่มแห้งเลยนะ งามในข้าวปีนี้ทุกคนเลย พอดี ตะเว้นพอดี รับไปไหมอะไรทุกคน เคยจะพอเกลียวแล้วเขานี่ มื้อเช้านี่มีลุ้นแน่นอนนะ คอยเซอร์ค่อนข้างมั่นใจทุกคนเลย มันเที่ยวคู่ขึ้นนะ หอยมันไม่ไหม้เลย แถวนั้นแหละค่อยเซอร์นะ เรียบไปแถวนั้น มีแต่ทางหนูทางมดกัดเข้าไปตุยไปทุกคนนะ กัดเข้ามุนมาเลยนะ